สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ The New Monster Gen 2 Ultimate นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Ultimate นะครับ เพราะว่า ใช้ระบบ ขับขี่รูปแบบใหม่ที่ปรับจูนมาอย่างสมบูรณ์แบบ ให้ smooth ไม่มีแรงกระชาก ไม่ขี่แบบ smooth เนียนๆเลยครับ ออกตัวเนียนๆ smooth smooth เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปรีวิวถัดไปจะรีวิวเกี่ยวกับการระบบขับขี่นะครับ แต่ในส่วนถัดมาที่มีการอัปเกรดนะครับก็คืออัปเกรดมอเตอร์ครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ 72 โวลต์แปลงลงมา 60 โวลต์นะครับ เป็นมอเตอร์ที่ไม่มีวัตต์นะครับลูกค้าไม่ต้องถามผมเลยนะครับว่ามอเตอร์นี้กี่วัตต์ไม่มีวัตต์ครับ ตัวนี้ย้ำว่าไม่มีวัตต์ไม่ต้องถามนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดดีที่สุดของโรงงานซัพพลายเออร์ที่ผลิตมอเตอร์ให้เรานะครับ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับของในโลกนะครับไม่ใช่นะ เป็นมอเตอร์ที่ดีที่สุดนะครับของโรงงานซัพพลายเออร์และเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มอเตอร์ไม่มีวัตต์แล้วนะครับ ไปอีกเทคโนโลยีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ระบบขับขี่ผ่านการปรับจูนมาอย่างดีนะครับ ถ้าใครตามเพจผมจะเห็นว่าผมเน้นเรื่องระบบขับขี่นะครับ เรื่องความแรงและสมรรถนะตัดออกทิ้งไปได้เลยครับเตะออกไปได้เลยครับ มันแรงเหลือล้นๆขี่ไม่หมดอยู่แล้วครับ แล้วก็มีในส่วนอัปเกรดถัดมานะครับ ก็จะเป็นพวก ระบบช่วงล่างนะครับ ระบบช่วงล่าง เกี่ยวกับโช้คหน้านะครับ โช้คหน้าแล้วก็โช้คด้านหลังนะครับ ก็จะอัปเกรดให้มีความนุ่มแน่น firm มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนด้านท้ายก็มีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้าย ตรงตามกฎจราจรปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เอาไว้จับยกไว้เหยียบได้นะครับ แล้วก็ใครอยากใส่กล่อง touring มอไซค์ก็ให้ช่างผมติดตั้งให้ได้นะครับนี่สำหรับตัวนี้แล้วก็มีบังโคลนเอาไว้กันดินกันหินกันน้ำนะครับ ดีดขึ้นด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้มีบังโคลนให้นะ ไม่ต้องห่วงว่าขี่ไปแล้วหลังหรือหัวจะเลอะนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะเป็น LED นะครับ ดวงที่ 3 เป็น LED อย่างดีนะครับ ก็เพิ่มความสว่างในการขับขี่มากขึ้นนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็น กันสะบัดนะครับ งาน CNC นะครับสวยงามครับ ก็ปรับหนืดปรับแข็งได้ ตามใจชอบนะครับ ก็ยังสามารถพับ body ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ติด body นะครับ ก็พับได้เหมือนเดิมปกติ กันสะบัดตัวนี้ไม่มีผลครับผม ก็เดี๋ยวขอจบรายงานเขาขอจบรีวิวคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ผมจะมารีวิวแบบฉบับเต็มเกี่ยวกับระบบขับขี่เนาะ นะครับใครสนใจรุ่นนี้ก็ติดต่อมาได้ครับ นี่เป็นคันแรกของโลกเลยครับนะ ของโลกของโรงงานเลยนะครับ เพราะว่าผมสั่งมอเตอร์ที่ ไม่ได้ใช้ทั่วไปในโรงงานนะครับ ก็คือใช้มอเตอร์ที่สั่งเข้ามาเอง เอามาประกอบเอง แล้วก็ในส่วนโมเดลเดิมนะครับที่เป็นโช้คหน้าใหญ่ๆนะครับ ก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบนะที่เป็นโมเดลเนี่ยผมรีวิวไว้หน้าเพจที่เป็นโช้คใหญ่ๆข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมอเตอร์รุ่นเดิมนะครับ ก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับอ่ะเดี๋ยวขอจบรีวิวสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ครับ ผมสวัสดีครับ